สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำตัวท็อปปิ้งของตัวละครหลักที่ใช้กันอยู่นะคะ ตอนนี้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับทีมตัวเองได้เลยนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆนะคะ แล้วได้ยินคนอื่นเขาพูดว่าประมาณว่า ควรจะใส่ท็อปปิ้งนะ ท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังคงแบบว่างงๆว่าท็อปปิ้งมันอะไร อันมันหน้าตายังไงกันแน่อะไรเงี้ย มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ มันก็หน้าตาเหมือนของตกแต่งขนมจริงๆอ่ะ คือประมาณว่าเราก็อารมณ์เป็นเหมือน ถ้าเราชอบกินขนมแล้วก็ หน้าแต่ละหน้าของท็อปปิ้งอ่ะ มันก็จะแบบว่าหน้าต่างกันไปอะไรเงี้ย แต่ละหน้ามันก็จะแบบว่าคนละรสชาติอะไรเงี้ย มันก็คือประมาณว่าทำให้ขนมรสชาติมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย ก็เหมือนตัวของ ตัวไอเทมโหมดเนี้ย ก็คือหน้าแต่ละหน้าของตัวท็อปปิ้งที่เราใส่ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับตัวท็อปปิ้งของเกมนี้กันก่อนนะคะ ตัวท็อปปิ้งของเกมนี้จะเป็นตัวเสริม status เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวคุกกี้ในทีมของเรานะคะ เราจะสามารถใส่ท็อปปิ้งได้ตั้งแต่เลเวล 1 ไล่ไปจนเลเวล 15 20 25 แล้วก็อัพเลเวลไปเรื่อยๆ จนถึง เลเวล 30 เราถึงจะสามารถเปิดช่องท็อปปิ้งได้ถึง 5 ช่องด้วยกันนะคะ โดยคุกกี้ของแต่ละตัวของที่เรามีอยู่จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นสาย tank สาย damage หรือสาย support เองก็ตาม อีช่องใส่ท็อปปิ้งบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าเน้นไปทางสายเดียวกันหมดก็ได้ เราจะใส่แบบผสม status ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ที่แบบว่า แต่ละรอบที่เราไปลงหรือว่าพวก arena อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าค่อยปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมก็ได้นะคะ ตัวท็อปปิ้งมีระบบการอัปเกรดอยู่นะคะ เมื่อเราอัพไปแล้วตัวท็อปปิ้งจะมี status เสริมขึ้นมา อย่างตอนนี้ ตัวท็อปปิ้ง ลดเวลา skill จะอยู่ที่บวก0เราจะได้ status คือ 1.8% นะคะ แต่คือถ้าเราอัพเป็นบวก1เมื่อไหร่มันจะเพิ่มเป็น 1.9% แต่คือถ้าเราอัปเกรดตัวท็อปปิ้งเป็นบวก6บวก9แล้วก็บวก12ท็อปปิ้งมันจะปลดล็อกตัวออฟลองเพิ่มให้เรานะคะ เรามันจะสุ่มออฟลองได้ตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเรามีท็อปปิ้งที่ไม่ได้ใช้อยู่อย่างเช่นพวกระดับ rare ระดับ common อย่างเงี้ย เราสามารถเอาไปย่อยได้นะ กดที่ย่อยท็อปปิ้งตรงนี้เลยนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเลือก ย่อยตัวไหน แล้วเราก็เลือกท็อปปิ้งที่เราต้องการจะย่อย จากนั้นเราก็ ย่อยได้เลยนะคะ เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้คือเป็นแบบว่าเจ้าของตู้สุ่มที่ยังแบบว่ารอบที่แล้วคือแบบว่าทำให้เจ็บปวดมามากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย อย่างเจ้าตัวเอสเปรสโซ่นะคะ เจ้าตัวเอสเปรสโซ่เนี้ยเราก็จะเน้นไปทางพลังโจมตีเป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือบอกว่า เราใส่ตัว topping มันอะ ไอเจ้าตัว topping ราสเบอร์รี่อะบวก 12 topping แต่ละอันอะเราสามารถอัปเกรดได้ถึงสูงสุดถึงบวก 12 นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นสายเป็นพวกสาย spam skill แนะนำให้ใส่ตัว topping ลดเวลา skill 5 อันเลยนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตัวออฟรอง แนะนำให้เป็นโจมตี ลด cooldown critical แล้วก็ตีเร็ว แต่ส่วนถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังอยากจะเล่นแบบพวกสายผสมของตัวเอสเปรสโซ่นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นโจมตี 2 cooldown 3 แล้วก็ใช้เป็นตัวออฟรองเป็นโจมตี ลด cooldown แล้วก็ critical นะคะ แต่คือถ้าข้อเสียของการเล่นผสมเนี้ยก็คือเราจะไม่ได้ตัว set effect ของ ตัว topping ไปนะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นคุกกี้รสชะเอมนะคะ เจ้าตัวคุกกี้รสชะเอมเนี้ยจะเป็นสาย sup damage ใช้ได้ดีทั้งในด้านตะลุยด่าน แล้วก็ตัว arena เอง เราก็มาดูที่ตัว topping ของชะเอมกันก่อนนะคะ topping ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสายลดเวลา skill เป็นหลักเลยนะคะ ใส่ topping ลดเวลา skill 5 อันด้วยกันนะคะ ออฟรองที่ใช้ก็จะเป็นพลังโจมตี critical เพิ่ม buff หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นเป็นสาย skill แรงๆเลย แนะนำให้ไปใส่ตัว topping เพิ่มพลังโจมตีดีกว่า 5 อันนะคะ แล้วก็เน้นไปทางออฟรองที่ควรหาก็จะเป็นพวก โจมตีลดเวลา skill แล้วก็ critical นะคะ ต่อไปตัวที่ 3 นะคะคุกกี้รสนมค่ะ ตัวนี้เป็นสายแท้งค่ะ ถึงจะหน้าตาจะแบบดูน่ารักแต่คือความถึกทนนี่คือแบบว่าไม่เป็นรองใครเลยจริงๆ เรามาดูที่ topping ของคุกกี้รสนมนี้ก่อนนะคะ ที่จะแนะนำคือจะใส่ topping เป็นเพิ่มพลังป้องกัน 5 ชิ้นนะคะ เราอยากจะเน้นเจ้าตัวรสนมเนี้ยให้เป็นแบบว่าตัวยืนของทีมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าบางครั้งอ่ะถ้าแทงถ้าสู้ๆอยู่อ่ะแล้วแทงเกิดตายอย่างเงี้ยทีมอาจจะแพ้ได้เลยนะคะ แล้วก็ออฟรองที่ควรจะหาคู่กับตัว สายป้องกันอ่ะก็ควรจะเป็น ลดความเสียหาย พลังป้องกันแล้วก็ลดเวลา skill หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะอยากจะใส่เป็นตัวพลังป้องกัน ก็ใช้เป็น topping ลดความเสียหาย 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวออฟรองคือลดความเสียหาย พลังป้องกันแล้วก็ลดเวลา skill นะคะ ตัวที่ 4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าหามานานมากจริงๆ คือแบบว่า สุ่มเท่าไหร่ก็ยังไม่ออก สุ่มแล้วสุ่มอีก สุ่มจนแบบว่าสุ่มจนท้อ บางคนที่แบบว่าเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคงจะรู้แล้วเพราะพูดมาบ่อยมากเลยอ่ะ ก็คือคุกกี้รสสมุนไพรนะคะ เจ้าตัวคุกกี้รสสมุนไพรเนี่ยจะเป็น สาย healer ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนหามาใช้จริงๆนะคะ คือ มันดีมากจริงๆอ่ะ เรามาดูที่ topping ของน้องสมุนไพรตัวนี้ก่อนดีกว่าค่ะ topping ที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นสาย heal แรงนะคะ จะใส่ topping โจมตี 5 อันนะคะ ออฟรองที่ควรจะมีก็คือเป็นพลังโจมตี ความเร็วในการโจมตี และก็ลดเวลา skill นะคะ ส่วนใครที่อยากจะให้เจ้าตัวสมุนไพรเนี้ยออก skill บ่อยๆ คือจะเน้นไปทางใส่ topping คือลดเวลา skill 5 อันแทนดีกว่านะคะ แล้วก็ใช้เป็นออฟรองคือจะใช้เป็นพลังโจมตี ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ลดเวลา skill เช่นเดียวกันนะคะ มาที่ตัวสุดท้ายตัวที่ 5 ค่ะ คือคุกกี้ดาร์กช็อกโก้ ตัวนี้จะเป็นคุกกี้สาย จู่โจมแนวหน้าเลยนะคะ แต่ก็คือไม่ถึงว่าแนวหน้าที่เป็นแบบว่าถึกเหมือนคุกกี้รสนมเท่าไหร่ แต่คือเพราะว่าเจ้าตัวโชโก้เนี่ยจะเป็นเน้นโจมตีลด เกราะของศัตรูมากกว่า topping ที่อยากจะแนะนำสำหรับตัวคุกกี้ดาร์กช็อกโก้ตัวนี้ก็คือจะเป็นให้เป็นสายถึกอะ่ะ เราจะใส่ตัว topping ลดความเสียหาย 5 อันนะคะ ออฟรองที่ใช้ก็จะเป็น พลังโจมตี critical ลดเวลา skill แล้วก็ลดความเสียหายนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะเน้นไปทางสาย damage แบบว่า damage เลยอะไรเงี้ย ก็คืออยากจะให้ใส่เป็นตัว topping พลังโจมตี 3 อัน ลดเวลา skill 2 อัน แล้วก็ออฟรองที่ควรใช้ก็จะเป็น ลดความเสียหาย ลดเวลา skill critical แล้วก็โจมตีนะคะ มาแถมให้อีกสักตัวแล้วกันนะคะ คุกกี้สาวเจ้าป่าแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ใช้ตัวคุกกี้ตัวเนี้ย ใครที่อยากจะเน้นไปทางสาย damage จ๋าไปเลยอ่ะ แนะนำให้เป็นตัว topping ของพลังโจมตี 5 อันเลยนะคะ แล้วก็ใช้ออฟรองเป็น โจมตี ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ critical นะคะ ส่วนใครที่อยากจะได้แบบว่าเป็นสาย stun รัวๆไปเลยอ่ะ แนะนำให้เป็นตัว topping คือลดเวลา skill 5 อันค่ะ แล้วก็ใช้ออฟรองเป็นโจมตี ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ ลด cooldown ไปเลย แล้วก็สุดท้ายสำหรับใครที่อยากใช้แบบว่าเป็นสายผสมผสานหน่อยแบบว่ากลางๆแบบว่า นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะให้ใช้เป็นตัว topping ก็คือ ลดเวลา skill 3 แล้วก็โจมตี 2 นะคะ แล้วก็เน้นไปทางใช้ออฟรองคือโจมตี ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ critical นะคะ ส่วน topping ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแบบว่า ตามหาหรือว่าฟาร์มเพิ่มก็คือเราหาได้จากการส่งบอลลูน แล้วก็ด่านสำรวจ พวกด่านสำรวจเนี้ยเพื่อนๆก็คือประมาณว่าเน้นไปหาฟาร์มท็อปปิ้งตัว epic เลยดีกว่านะคะ แนะนำว่าเริ่มตั้งแต่ด่านที่ 6 จนถึงด่านที่ 8 นะคะ โอเค หลังจากเราสู้ไปแล้วอ่ะ เราไม่ได้ท็อปปิ้งตัวอะไรเลยอ่ะ เราจะได้เป็นตัวอัปเกรดท็อปปิ้งแล้วก็ตัวถุง up level skill แทนนะคะ อย่างที่เห็นอ่ะ ที่หน้าด่านที่เราเห็นตอนแรกอ่ะ ที่เราจะได้ของตัวท็อปปิ้งอ่ะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ 100% นะ มันอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะ บางคนอาจจะเล่นรอบเดียวเราได้เลยอ่ะ แต่คนที่แบบว่าดวงเกลือๆอย่างเราอ่ะ บางทีอาจจะต้องเล่นหลายๆรอบหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นกี่รอบแล้วก็คือสามารถคอมเมนต์มา บอกกันได้นะว่าแบบเล่นไปแล้วกี่รอบถึงจะได้ตัวท็อปปิ้งต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำท็อปปิ้งคุกกี้ที่ใช้กันนะคะ ทุกคนก็สามารถนำไปปรับใช้กับทีมตัวเองได้เลยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะ คืออยากคุยกับทุกคนจริงๆอ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ